สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะได้นำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมนะครับเปลี่ยนอะไหล่นะเครื่องยนต์เล็กทางการเกษตร ซึ่งในคลิปนี้นะครับครูก็ จะนำท่านเนี่ยนะครับมาชมขั้นตอนนะครับ ในการตรวจสอบและแก้ปัญหานะครับเครื่องตัดหญ้า2จังหวะ นะยี่ห้อนะครับอะไรเนี่ย F&N นะครับ ซึ่งท่านที่ติดตามครูมานะครับก็คงพอจะทราบว่า ทางวัดเนี่ยได้นำเครื่องตัดหญ้าเนี่ยมาให้ครูเนี่ยนะครับตรวจซ่อมทั้งหมด4ตัว โดยเป็นเครื่องตัดหญ้ารุ่น Mitsubishi TU 43นะครับ2ตัว ซึ่งตรงนั้นน่ะได้เปลี่ยนเสื้อสูบลูกสูบไปส่งงานทางวัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วอีกหนึ่งตัวที่ได้ทำเสร็จไปแล้วก็คือเครื่อง Honda GX 35ซึ่งเป็นเครื่องยนต์4จังหวะ ตัวนั้นก็ แก้ไขปัญหาเสร็จเรียบร้อยส่งคืนทางวัดไปแล้วอันนี้ก็เหลือตัวสุดท้ายนะครับเป็นเครื่อง2จังหวะนะครับ เวลาทางวัดเนี่ยนะครับเอาเครื่องมาให้ซ่อมเนี่ยคือไม่ทราบประวัติการใช้งานนะครับว่า ใครใช้มันเสียอะไรยังไงนะครับเพราะว่าคนใช้เนี่ยมันหลากหลาย พอเวลาเสียแล้วหรือมีปัญหาก็คือเอาไปวางไว้นะครับพระท่านก็มาไหว้วานให้ครูเนี่ยช่วยตรวจสอบให้หน่อย ตอนที่ไปเอาเครื่องตัวนี้มานะครับก็คือ น้ำมันเบนซินในถังเนี่ยคือไม่มีนะครับแห้งๆมาอย่างนี้เลย นะ ใบตัดคูมันก็ไม่มีมานะครับนะใบตัดตรงเนี้ย หรือเอ็นก็ไม่มีมา ซึ่งครูก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า มันจะติดได้ไหมหรือว่ามันมีปัญหาอะไร นะเพราะฉะนั้นเมื่อครูไม่ทราบประวัติการใช้งานอะไรเลยนะครับครูก็จะมาเริ่มทำการตรวจสอบทีละขั้นตอน นะ ใช้ในกรณีที่เราไม่รู้เลยนะฮะว่าใครใช้มีปัญหาอะไรยังไงนะครับ เพราะเดี๋ยวหลายๆท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าโอ้มันเป็นตรงนั้นมันเป็นตรงนู้นมันเป็นตรงนี้ได้เลยนะครับอันนั้นถ้าท่านชำนาญแล้วอันนั้นคือเรื่องของท่านนะครับแต่ครูจะมาทำขั้นตอนในการตรวจสอบให้ดูว่าถ้าไม่รู้เลย เริ่มต้นจากอะไรยังไงกันดีนะครับ น้ำมันเบนซินไม่มี นะครูก็ยังไม่ไปซื้อน้ำมันเบนซินอะไรมาเติมนะครับครูก็ดูบริบทอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยนะฮะถอดหัวเทียนเช็คประกายไฟครับถอดหัวเทียนครับ ท่านจะใช้เครื่องมือใช้ประแจอะไรถอดหัวเทียนนั้นก็เรื่องของท่านนะครับนะโรงเรียนก็มีเครื่องมือ ที่ใช้เฉพาะงานของมันโดยเฉพาะนะ ครูก็ถอดหัวเทียนออกมานะครับ แล้วก็มาเช็คก่อนว่าเครื่องตัวเนี้ยระบบจุดระเบิดเนี่ยมันยังทำงานอยู่ไหมคือมีประกายไฟหรือเปล่า ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่ามันคือการตรวจสอบในเบื้องต้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีประกายไฟกระโดดออกที่หัวเทียน ก็ไม่ได้หมายความว่าเครื่องตัวนั้นจะต้องติดเสมอไปนะครับ มันคือการตรวจสอบนะ หลังจากถอดหัวเทียนออกมาเสร็จก็เอาหัวเทียนเนี่ยนะครับเสียบเข้ากับปลั๊ก นะเสียบเข้ากับปลั๊กแล้วก็เอาหัวเทียนเนี่ยนะครับแตะลงกาว ทีนี้ตอนที่เราจะไปสตาร์ทเครื่องเพื่อเช็คว่ามีประกายไฟหรือเปล่า นะบางท่านอาจจะตกม้าตายง่ายๆเลยนะครับก็คือไม่ได้ดูว่าตำแหน่งสวิตช์เนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่ง stop หรือสตาร์ทนะครับ ซึ่งในเครื่องยนต์ตัวเนี้ยครูก็ยังไม่รู้ว่าไอ้สวิตช์ติดเครื่องกับดับเครื่องเนี่ยมันใช้ได้ไหม แต่ที่แน่ๆตามหลักการก็คือ มันจะต้องดึงสวิตช์ตัวเนี้ย ไปที่ตำแหน่งสตาร์ท ครูก็ดึงสวิตช์ไปที่ตำแหน่งสตาร์ทแล้วนะครับ นะหัวเทียนนะครับ ครูก็ จะแตะ นะ เดี๋ยวครูขออนุญาตแตะไปตรงนี้กันแล้วกันนะครับตรง ตัวกาดปล่องไอเสียนะครับเดี๋ยวสตาร์ทแล้วดูประกายไฟกันครับสตาร์ท เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเพราะว่ามันอยู่มุมที่มองไม่เห็นตรงเขี้ยวมันชัดเจนนะครับเดี๋ยวครูหาตำแหน่งให้ดูนะครับ สตาร์ทครับ
นะครับ
ท่านเห็นไหมฮะ มีประกายไฟออกหัวเทียนนะครับพอครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ในเบื้องต้นเครื่องยนต์ตัวนี้มีประกายไฟออกหัวเทียนละ แสดงว่าระบบจุดระเบิดยังทำงานได้อยู่แต่จะสมบูรณ์หรือเปล่าครูยังไม่รู้นะครับ พี่ปุ้ยเอาหัวเทียนใส่คืนกลับเข้าไปอย่างเก่า นะร่องรอยที่หัวเทียนเขาขันมาจนบ่าหัวเทียนมันเยินไปหมดนะครับ นะ พวกน็อตสกรูอะไรต่างๆก็มีมาไม่ครบ นะมีชาวบ้านหลายคนนะครับเอาเครื่องตัดหญ้าที่เป็นเครื่องก๊อปนะครับจากจีนมาให้ซ่อมนะครับ นะหลายเครื่องที่ครูตรวจสอบแล้วครูก็จะแจ้งไปว่าซ่อมไปมันก็ไม่คุ้มนะครับ นะเสื้อเป็นรอยลูกเป็นรอยเครื่องก๊อปเครื่องใหม่ตัวละพันกว่าบาทนะครับซ่อมไม่คุ้มนะ นะครับ ทีนี้หลังจากที่ครูตรวจสอบนะครับประกายไฟเรียบร้อยนะหรือระบบจุดระเบิดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวครูก็จะมาตรวจสอบกันว่า คาร์บูเรเตอร์อะไรเนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยนะครับถอดตัว ครอบกรองอากาศนะครับเพื่อมาดูว่า ไส้กรองเอ่ยคาร์บูเรเตอร์เบื้องต้นมันเป็นอย่างไร เอาถอดครับ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตหมุนเครื่องเพราะตรงนี้มุมนี้มันทึบนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตจับเครื่องหมุนมาอย่างนี้ เอาหมุนดิ
แล้วด้านนี้
เพราะฝั่งนี้มันจะสว่างโอเคครับถอดครับ เดี๋ยวท่านจะได้เห็นนะครับ นะเราศึกษานะครับไว้ไม่เสียหายนะครับเผื่อเรามีเครื่องตัดหญ้าแบบนี้นะครับ2จังหวะนะครับ นะก็จะได้รู้ว่าเวลามันมีปัญหาเนี่ยมันตรวจสอบอะไรยังไง แง้มออกมาครับ นะครับ พี่ปุ้ยก็แกะฝาครอบนะครับตัวกรองอากาศออกก็จะเจอไส้กรองอยู่2ชิ้นนะครับอันนี้ก็คือเป็นไส้กรองก่อนที่อากาศจะเข้า นะครับส่วนอันนี้เป็นไส้กรองอากาศที่จะเข้าคาร์บูเรเตอร์นะชิ้นนี้นะครับ ก็ไส้กรองก็ยังสมบูรณ์ดีอยู่นะครับฉ่ำๆน้ำมันอยู่นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นคาร์บูเรเตอร์แบบลูกชักหรือลูกเร่งพี่ปุ้ยลองเร่งดูครับ เร่งครับ นะก็ยังเร่งดีดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กได้อยู่นะครับ ในเบื้องต้นนะ ทีนี้พอเช็คมาถึงขั้นตอนตรงนี้เสร็จปั๊บครูก็จะต้องลองติดเครื่อง ก็อย่างที่ครูแจ้งไปว่าเครื่องยนต์ตัวเนี้ยเขาไม่มีน้ำมันเบนซินมา แล้วตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องยนต์2จังหวะ นะครูก็ให้พี่ปุ้ยเนี่ยไปขอเบิกค่าน้ำมันจากทางวัดมา100 บาทนะครับแล้วก็ไปซื้อน้ำมันเบนซินมา ทีนี้พอซื้อน้ำมันเบนซินมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครูก็จะ ตวงน้ำมันเบนซินเนี่ย ใส่ในกระป๋องเนี่ยในแกลลอนน้ำมันอันเล็กเนี่ยนะครับปริมาณ1ลิตร ครูไม่ได้บอกว่าซื้อมา100 บาทแล้วได้1ลิตรนะไม่ใช่นะเอาที่พี่ปุ้ยซื้อมาได้เนี่ยครูจะมาตวงใส่เนี่ยกระป๋องเหลืองแบนนั้นเนี่ย1ลิตร เพราะฉะนั้นตอนนี้ในกระป๋องเนี่ยจะมีน้ำมันเบนซินอยู่1ลิตรนะครับพี่ปุ้ยซื้อมาคือแก๊สโซฮอล์91นะครับ พอเราเติมน้ำมันเบนซินไปได้1ลิตร มันจะต้องใช้ 2T หรือ Auto Lube เนี่ยไปผสม ถ้าเป็น 2T เกรดทั่วๆไป ก็คือตัวนี้นะจากตัวอย่างเนี่ย นะจะใช้เป็นของ Stage 2T เมื่อเราตวงน้ำมันเบนซินใส่กระป๋องเหลืองแบนมา1ลิตร แล้วเราใช้ตัว 2T เกรดธรรมดา เราก็จะต้องตวงน้ำมัน Auto Lube หรือน้ำมัน 2T เนี่ย ใส่ไปในขวดเนี่ย40 ซีซี แล้วก็เอา Auto Lube หรือ 2T 40 ซีซีที่เราตวงเนี่ย มาเทใส่ลงไปในกระป๋องที่เราใส่น้ำมันไว้ เข้าใจตรงกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีของท่าน ท่านใช้ Auto Lube เกรดพรีเมียมหรือ Auto Lube เกรดพิเศษ อันเนี้ยมันจะใช้อัตราส่วนผสม50ต่อ1นะ50ต่อ1เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านเทน้ำมันเบนซิน นะครับลงมาในกระป๋องเหลืองแบนอันเนี้ย1ลิตร ท่านก็จะต้องเท Auto Lube ลงมาในขวดยาอันเนี้ยแค่เพียง20 ซีซี ซึ่งตอนที่ครูเนี่ยให้พี่ปุ้ยเนี่ยไปซื้อ 2T ของมารูยาม่าเนี่ยเพื่อเอามาเป็นสื่อการเรียนการสอนเนี่ย ทางร้านเนี่ยเขาก็จะแถมไอตัวถ้วยตวงมาให้นะครับเพราะฉะนั้น20 ซีซีนะครับก็คือจุดที่อยู่ตรงปลายนิ้วโป้งครูเนี่ยนะครับโดยไล่มาดังนี้นะครับอันนี้คือ5 10 15 20นะเราจะได้เข้าใจตรงกันนะครับนะ ทวนนะครับถ้าเป็นเกรดธรรมดาเบนซิน1ลิตร ผสม 2T 40 cc แต่ถ้าเป็น 2T เกรดพรีเมียมอัตราส่วนผสม 50 ต่อ 1 น้ำมันเบนซิน1ลิตร ใช้ 2T แค่เพียง 20 cc นะซึ่งในคลิปเนี้ยนะทางวัดเนี่ยเขาใช้ 2T ตัวนี้อยู่นะครับตัวนี้ ครูก็ได้ให้พี่ปุ้ยเนี่ยนะครับเขาผสม 2T ลงไปนะครับ40 cc นะทีนี้40 cc นะพอใส่เสร็จปุ๊บพี่ปุ้ยเขาจะทำการเขย่าเขย่าเขย่ากระป๋องนี้นะครับ เพื่อให้ 2T กับ Autolube เนี่ยมันผสมเข้ากัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะเอาน้ำมันเบนซินเนี่ยที่ผสมตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ มาเทใส่ลงไปในถังน้ำมันของเครื่องตัดหญ้าตัวนี้ นะ ซึ่งตอนเนี้ยกระป๋องเนี่ยนะครับคือกระป๋องที่ใช้ผสมจริงๆของเครื่องตัดหญ้าทางวัดคือกระป๋องนี้ นะเดี๋ยวครูก็จะให้พี่ปุ้ยเขาเทเลยนะครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตมาที่มุมนี้นะครับ นะเดี๋ยวในระหว่างที่พี่ปุ้ยเขาเทนะคุณก็เทไปแค่เล็กน้อยก่อนครับผมจะอธิบายเขา นะฮะ มันไม่มีใครรู้ปัญหาล่วงหน้าหรอกครับมันต้องทำก่อนแล้วมันถึงจะเจอปัญหาครับ
เอายังจาน
นะครับเดี๋ยวกลับมาต่อกับเครื่องตัดหญ้านะครับพอดีเมื่อสักครู่นักศึกษาเขามาขอรับมอเตอร์ไซค์ที่เอามาซ่อมคืนนะครับ นะเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยนะครับทำการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงหรือน้ำมันเบนซินเนี่ย ที่ได้ผสม 2T ในอัตราส่วน 25 ต่อ 1 ลงไปในถังน้ำมันของเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ นะฮะ พี่ปุ้ยเติมครับ เติมลงไปแค่นิดเดียวก่อนนะครับ นะยังไม่จำเป็นจะต้องเติมลงไปจนเต็มถังนะครับโอเค อีกนิดนึง หยุดไว้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับพอพี่ปุ้ยเนี่ยทำการเติมน้ำมันลงไปในถังแล้วนะครับ ปัญหาที่เราเจอก็คือนะครับน้ำมันเนี่ย มันซึมครับ มันซึมออกตรงนี้แถวแถวเนี้ยมันหยดมันรั่ว นะครับ พอน้ำมันเนี่ยมันซึมมันหยดมันรั่วออกตรงแถวแถวเนี่ยซึ่งตรงจุดเนี่ยมันคือจุดที่อยู่ตรงคาร์บูเรเตอร์ หลายๆคนก็จะสันนิษฐานว่าลูกลอยมันค้างเข็มลูกลอยปิดไม่สนิท อันนั้นคือข้อสันนิษฐานนะครับถ้าถามครูเนี่ยครูก็จะตอบอย่างนั้นเหมือนกันว่า เติมน้ำมันลงไปแล้วทำไมน้ำมันมันไหล ซึ่งคนที่ถามเนี่ยคือครูก็ไม่ได้อยู่ตรงหน้างานครูก็ไม่เห็น ครูก็จะตอบว่า ลูกลอยคุณมีปัญหาเข็มลูกลอยค้างนะครับ ซึ่งในเครื่องตัดหญ้าตัวเนี้ยปัญหามันไม่ได้อยู่ที่คาร์บูเรเตอร์ นะเดี๋ยวมันอยู่ที่อะไรนะครับ คือเครื่องตัดหญ้าตัวเนี้ยตรงท่อน้ำมันตรงเนี้ยมันแตกเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยถอดให้ดูนะสักครู่หนึ่งนะครับ แต่วันนั้นที่ครูตรวจสอบเนี่ยนะฮะเนี่ยน็อตทุกตัวพวกเนี้ย คือหัวมันเยินมันบานมาหมดเลย แสดงว่ามันผ่านการรื้อการถอดการซ่อมมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ามาถึงมือครูแล้วครูได้ซ่อมเป็นคนแรกนะ เดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยถอดตัว ไอ้หม้อกรองตัวเรือนหม้อกรองตัวนี้ออกนะฮะใช้ ไขควงแฉกคลายออก3ตัว นะเอามือไม้อ่อนจัง นะฮะ คือบางท่านเข้ามาดูนะตรงผลสำเร็จของงานแล้วนะครับถ้าโอ้แค่นี้เอง นะฮะ นั้นมาเข้ามารับชมคลิปของครูนะฮะคือท่านก็จะได้รู้แนวทางเอาไปใช้ในการตรวจเช็คตรวจสอบได้นะครับ นะแล้วอย่างที่ครูแจ้งไปว่าบางกรณีเนี่ยพอเช็คพอตรวจสอบแล้วเนี่ยคือมันซ่อมแล้วมันไม่คุ้มนะครับ นะ เยอะนะเพราะแถวหนองแขมเนี่ยมันติดกับสมุทรสาครเขายังทำเกษตรอยู่นะครับ ทางวัดหรือทางอะไรก็จะเอาเครื่องตัดหญ้ามาให้ตรวจซ่อมอยู่บ่อยๆนะครับ เอาออกมาครับ
คนละเผ่าพันธุ์
ทีนี้ พี่ปุ้ยเถิบครับ ทีนี้นะครับพอวันนั้นนะครับพอถอดออกมาเสร็จปุ๊บนะเราก็เจอปัญหาครับว่าไอ้จุดที่น้ำมันมันไหลออกมานะครับมันคือท่อน้ำมันท่อนี้มันแตก เนี่ยฮะเดี๋ยวครูจะบีให้ดูนะครับนี่นะเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยนะพี่ปุ้ยง้างให้เขาหน่อยเพราะว่าผมเนี่ยนะ เนี่ย ตรงเนี้ยมันแตกเพราะฉะนั้นวันนั้นพอตอนเติมไปทีแรกนะครับมันแค่ซึม พอเราสตาร์ทเครื่องมันเกิดการสั่นสะเทือนนะครับน้ำมันมันก็จะไหลออกมาเยอะมานองพื้นเลย นะครับวันนั้นเราก็เจอปัญหาละอ๋อท่อน้ำมันตรงนี้มันแตก ซึ่งจะเป็นเหตุผลหลักหรือเปล่าไม่รู้นะที่ทางคนใช้เครื่องตัวเนี้ยเขาก็เลยไม่ใช้มันต่อ นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวสิ่งที่เราจะต้องแก้ไขนะครับก็คือต้องเปลี่ยนท่อน้ำมันเส้นนี้ให้เขาใหม่ แล้วในขณะเดียวกันนะครับก็จะถือโอกาสเนี้ย นะเดี๋ยวจะถอดคาร์บูเรเตอร์เนี่ยออกมาล้างทำความสะอาดและตรวจสอบด้วย นี่นะนิ้วครูเนี่ยนิ้วชี้ครูจับไปที่น็อตยึดเนี่ยนะครับคาร์บูเรเตอร์กับตัวเครื่องยนต์เนี่ยน็อตหัวบานเละเทะ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูพี่ปุ้ยตะแคงไว้เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ย <laughs> นั้นจะได้เข้าใจนะครับว่าเวลามีคนเข้าเครื่องมาให้ครูซ่อมเนี่ยส่วนใหญ่นะ มันจะเป็นเครื่องที่แบบว่าถ้าพูดกันแบบกันเองไม่สุภาพนะคือเครื่องเหลือเดนนะครับ คือจากที่อื่นมามันเละมาแล้วมันไม่ไหวแล้วถึงเอามาให้ครู พอเอามาถึงครูปุ๊บครูก็บอกว่ามันก็เกินจะเยียวยาแล้วเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีบางร้านเนี่ยบางช่างก็ซ่อมมาจนเละเหมือนกันเอากลับคืนสภาพเดิมยาก โอเคนะเพราะนั้นตอนนี้มาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวครูจะเปลี่ยนท่อน้ำมันแล้วก็ถอดคาร์บูเรเตอร์มาล้าง ก็จะขอหยุดวิดีโอไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวถอดคาร์บูเรเตอร์มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันมีอะไรเป็นยังไงบ้างมันสกปรกมันอุดตันตรงไหนไหม โอเคนะครับ